จากฝนที่ตกหนักนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือ มีการสั่งการเจ้าที่พร้อมปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง เน้นดูแลจุดเปราะบางในพื้นที่ก่อสร้างที่มีการกีดขวางการระบายของน้ำนะครับ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องของแนวทางการรับมือฝนตกหนักในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร บอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยไปสแกนพื้นที่ทั้งหมดแล้วไปเห็นว่ามีพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงที่อาจจะเจอน้ำท่วมบ่อยๆเนี่ยอยู่ประมาณ 737 จุดนะครับแล้วก็จะเป็นจุดฟันหลอตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ผ่านมาเนี่ยทางกทมก็พยายามเข้าไปปรับปรุงมาโดยตลอดนะครับมีความคืบหน้าไปแล้วประมาณ 80% คุณชัชชาติบอกว่าเชื่อว่าจะสามารถรับมือได้ นอกจากนี้ยังมีการขุดลอกคูคลอง การเปลี่ยนปั๊มน้ำการทำคันกั้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับส่วนจุดที่หลายคนกังวลณขณะนี้ก็คือบริเวณที่มีการก่อสร้างครับเช่นคูน้ำถนนวิภาวดี การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม แล้วก็โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบุรณะ ซึ่งการก่อสร้างเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำให้เศษวัสดุต่างๆเนี่ยไปกีดขวางทางน้ำก็ได้มีการสั่งการให้เน้นดูบรรดาจุดเหล่านี้ที่มีความเปราะบาง แล้วก็ได้สั่งการนะครับให้เจ้าหน้าที่ของสำนักการระบายน้ำแล้วก็สำนักงานเขตต่างๆ เตรียมพร้อมรับมือตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ
ที่เรากังวลก็จะเป็นจุดที่มีการก่อสร้างอยู่ เช่น คูน้ำวิภาวดี ซึ่งกำลังหลวงมีการก่อสร้างอยู่รถไฟฟ้าสายสีส้ม สีม่วงใต้ ซึ่งบางทีการก่อสร้างมันจะไปกีดขวางการระบายน้ำหรือแม้กระทั่งการก่อสร้างของเราเองที่ยังทำไม่เสร็จ เช่น ถนนประชาอุทิศท่ากาอุทิศที่ดอนเมือง และตอนนี้ก็ได้สั่งการให้เน้นดูจุดที่มีความเปราะบาง โดยเฉพาะจุดที่มีการก่อสร้างโครงการต่างๆ แล้วก็ต้องเข้าไปตรวจ อย่างเมื่อวานนี้ก็เราไปตรวจที่วิภาวดี นะที่มันมีคูน้ำที่อาจจะมีการโดนถมเพื่อก่อสร้างอยู่ครับอันนี้ผมแต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขนะอย่างเมื่อวันก่อนก็มีฝนตกระดับ 100 มิลลิเมตรที่กรุงเทพมหานครนะที่เขตทุ่งครุแต่ว่าก็สามารถระบายน้ำไปได้ดีผมเชื่อว่าตอนนี้ผมว่าทั่วไปสถานการณ์เราก็มีความพร้อมมากขึ้นมาในระดับหนึ่ง